เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดู treepod กันที่เขานิยมถ่ายรูปกันที่ soneva kiri นะครับ เดินเลาะไปตามเขานะครับ ขึ้นบ้างลงบ้าง แต่ไม่ได้ไกลมากนะ ก็ถึงแล้ว พอมาถึงอาหารก็เตรียมไว้ให้เราพร้อมหมดแล้วนะครับแล้วก็ขึ้นกันเลย
บายพี่ต้องเร็วชิบายบายพี่ต้องเร็วบ๊ายบายไปแล้ว
บ๊ายบาย สลิงนะครับก็จะค่อยๆดึงเราขึ้นไปช้าๆนะ ช็อตนี้อาชิตื่นเต้นมากนะครับ ค่อยๆลอยขึ้นไปแล้ว ซึ่งจุดนี้นะครับถือว่าเป็นจุดเดียวของเกาะเลยนะครับ ที่เขาบอกว่าสวยที่สุด แล้วก็ต้นไม้ลงตัวที่สุด ถ้าใครจะขึ้นนะครับ แนะนำเป็นช่วงเช้าหรือช่วงเย็นๆนะครับ
ครับ
ช่วงเที่ยงไม่ไหวนะครับ ที่นี่ร้อนมากจริงๆนะ และเมื่อเราต้องการอะไรนะครับ
อุ้ย
พี่พนักงานก็จะไปแบบนี้ แล้วก็กลับมาแบบนี้เอาของมาให้เรานะครับ โอ้โหดูแล้วก็ตื่นตาตื่นใจ
โอ้โหอาชิขอบคุณครับด้วย
นะแล้วก็ดูแลเราเป็นอย่างดีนะครับ เสิร์ฟน้ำเสิร์ฟของกินให้ทั้งหมดเลย ตรงนี้นะครับสำหรับคนที่อยากมานะครับ นอกจากค่าที่พักแล้วเนี่ยก็ต้องจ่ายเพิ่มด้วยนะครับ
บ๊ายบายนี่
อีก 10,000 บาท
ไปแล้
เป็นเวลา
ว
30 นาทีนะครับ คุ้มไหมไปคิดกันเองนะ แต่ก็ถือว่าได้ประสบการณ์ครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับ
ลงถึงพื้นแล้ว